ครับก็สวัสดีช่วงเที่ยงของวัน ศุกร์ ที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ อ่าสำหรับช่วงนี้นะครับ ทางซุ้มมีดรวยทันใจของเรานะครับก็มีงานมานำเสนอจำนวนทั้งหมดสามเล่มนะครับ สำหรับลูกค้าที่รอ เล่มละแปดร้อยเก้าสิบบาทมาแล้วนะครับนะครับ นะครับเป็นงานตีร้อนจากเหล็กแหนบขึ้นรูปชุบแข็งด้วยน้ำมันอบคืนไฟสองรอบนะครับรัดหวายสวยงามนะครับนะครับ อ่าเป็นงานฝีมือนะครับงาน handmade นะครับครับผม อ่าเล่มแรกนะครับใบมีดยาว สิบจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ท้องกว้าง สองจุดสอง นิ้วนะครับ ด้ามยาว หกจุดหก นิ้วนะครับสันกกหนา แปด มิลนะครับนะครับ อ่า เล่มที่สองนะครับเล่มต่อมานะครับ ใบมีดยาว สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ท้องกว้าง สองจุดสอง นิ้วนะครับด้ามยาว หกจุดสี่ นิ้วนะครับ สันกกหนา หก มิลนะครับ นะครับ แล้วก็เล่มที่สามนะครับ ใบมีดยาว สิบเอ็ด นิ้วนะครับด้ามยาว ห้าจุดเจ็ด นิ้วนะครับท้องกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้วนะครับสันกกหนา ห้า มิลนะครับอ่าเป็นงานตีร้อนจากเหล็กแหนบขึ้นรูปชุบแข็งด้วยน้ำมันอบคืนไฟสองรอบนะครับปกติเราขายที่ราคา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทนะครับ อันนี้มา ลดราคานะครับเหลือเพียงเล่มละ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับลูกค้านะครับลูกค้าท่านใดสนใจปิดด่วนได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า แปด สี่ ห้า หก เจ็ด สาม นะครับ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า แปด สี่ ห้า หก เจ็ด สาม นะครับหรืออีกเบอร์หนึ่งที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า นะครับหรือติดตามผลงานได้ที่เพจโรงตีมีดรวยทันใจนะครับ เพจโรงตีมีดรวยทันใจนะครับส่วน Facebook ก็เป็น Facebook โรงตีมีดรวยทันใจ แล้วก็ Facebook ของน้าป้อชัยภูมินะครับ นะครับสวยงามมากนะครับ อ่ามีดทั้งสามเล่มนี้สวยงามมากนะครับ เป็นงานตีร้อนจากเหล็กแหนบนะครับขึ้นรูป ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับอบคืนไฟสองรอบนะครับ นะครับ อ่ารับประกัน ความคมนะครับ ความพอใจในตัวสินค้านะครับทุกเล่มนะครับ ครับ สวยงามมากนะครับดูนะครับ อ่าลูกค้าซื้อไปแล้วก็ชมเชยเข้ามานะครับว่ามีดสวยงามมากนะครับใช้ดี ใช้ทนนะครับแข็งแรงทนทานนะครับใช้งาน ดีเยี่ยมนะครับได้สารพัดประโยชน์นะครับนะครับ ในราคาเพียงเล่มละ แปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับนะครับ อ่านะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสะดวกที่จะโอนก็โอนให้ โอนเข้าบัญชีเงินสด ได้เลยครับโอนเป็นเงินสดเข้าบัญชีของน้าป้อได้เลยนะครับเพราะว่าการเก็บเงินปลายทางนะครับบางที น้าป้อก็ใช้เวลารอนานนะครับแล้วก็อีกอย่าง ก็ต้องใช้ทุนในการหมุนธุรกิจนะครับนะครับ เก็บเงินปลายทางรอนานๆมันเข้าทีละเล่มสองเล่มนะครับมันก็ช้านิดหนึ่งนะครับจริงๆแล้วอยาก ได้เป็นเงินสดโอนเข้าบัญชีนะครับ บัญชีธนาคารนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับผม